Let me talk to you.
ครับตอนนี้ผมก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ อยู่ที่ ฟ้าใสหมอกสวยนะครับ ก็ห้องที่ผมพักนะครับ เป็นบ้านนะ ความจริงเขาจะให้เป็นบ้านเหมาหลังนะครับ แต่ว่าเนื่องจากลูกค้าเข้าไม่เต็มนะครับ เขาก็เลยให้ผมในกรณีพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะ มันจะเป็นบ้านเหมาหลังอย่างนี้นะครับ แก้วกาแฟนะฮะ แล้วก็จะมีมินิบาร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นมินิบาร์นะ เราสามารถมาทำอะไรกินได้นะครับ ความจริงไม่ใช่มินิบาร์นะ มันคือครัวย่อมๆเลยนะครับ นี่จะมีโต๊ะ รับแขกนะครับ ทีวีแล้วก็ห้องนอนนะครับ รวมทั้งห้องน้ำ ผมจะพาไปดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะ ถูกแยกเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่ โอเคนะครับ นี่คือที่นอน แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับ จะมีแอร์ แล้วนี่ก็คือวิวด้านหน้าระเบียงเดี๋ยวผมจะเปิดไปดู เดี๋ยวจะพาเปิดไปดูนะครับ ปิดมุ้งลวดนะครับ ยุงเยอะนะครับ ผมบอกก่อน นี่นะครับ นี่คือวิวริมระเบียงนะครับ
นี่คือบรรยากาศริมห้องพักของเรานะครับ ตอนเวลา 5:40 น.พวกเราตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะเดินทางไปที่เขาตะเคียนโงะ จนป่านนี้แล้ว 5:40 ก็ยังไม่ได้เดินทางออกไปนะครับ นี่คือวิวที่รีสอร์ท ที่พวกเราพักนะครับ ตอนนี้จะ6 โมงเช้าแล้ว หมอกลอยต่ำ อากาศเย็นสบาย ไม่ได้หนาวมากถึงขั้นต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ตอนนี้สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเรา มันก็คือหมอก และที่มองเห็นก็คืออ่างเก็บน้ำเขาค้อ ซึ่งจุดที่ผมเข้าพักอยู่ห่างจากไปรษณีย์เขาค้อเพียงแค่ไม่ถึง1 กิโล แล้วก็อยู่ห่างจากจุดชมวิวเขาค้อประมาณ700 เมตรแค่นั้นเอง
Close to me. Close to me. Ask the question, then you said it. Always saying things you're regretting. Can't erase the steps we've taken. Can't go back to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye the best. I still feel your ghost inside my chest. No, we didn't learn our lesson, but if you want, can we try again? Oh yeah. Try again.
ครับสวัสดีกับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเขาตะเคียนโง๊ะแล้วนะครับ นี่คือทางขึ้นสู่เขาตะเคียนโง๊ะนะครับ พอเรามาถึงประตูทางเข้านะครับ เราจะเห็นอนุสาวรีย์ทหารพรานค่ายปักธงชัยอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วเวลาที่ผมมาถึงนี้เป็นเวลา 6:40 น.นะครับ ก็จะมีผู้คนที่เข้ามากางเต็นท์อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศอากาศดีมากๆนะครับ ตอนนี้ก็นี่คือวิวรอบๆเขาตะเคียนโง๊ะนะครับ ซึ่งเขาตะเคียนโง๊ะเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นยอดเขาสูงนะครับ แล้วก็สามารถกางเต็นท์เนี่ยได้รอบเขาเลยนะครับ เป็นวิวแบบ 360 องศา แต่ 360 องศาต้องเดินดูเองนะครับ มันจะไม่ได้แบบยืนอยู่จุดเดียวแล้วหมุนไปได้นะครับ ก็ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ส่วนฝั่งที่เป็นเขาย่านะครับ จะเป็นฝั่งทางทิศตะวันออก
Oh yeah. Try again. Oh, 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 yeah. Oh, can we pass the test this time? I can call You mine, we can hit rewind and treat each other right.
ส่วนด้านนี้นะก็จะลงไปห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็บอกเลยว่าดีอยู่นะครับ ไม่ได้ น่าเกลียดนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมลองใช้บริการแล้วนะครับ น้ำก็ ค่อนข้างแรงนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำซึ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับ ต้องเดินลงมานะครับ ประมาณสัก50 เมตรนะครับ อันนี้จะเป็นวิวทางด้านทิศเหนือนะครับ เป็นวิวทางด้านทิศเหนือ เราก็จะมองเห็นหมอกปกคลุมผืนป่าด้านล่างนะครับ
ดอกไม้ออมสินสวยจังเลย ดูทำตาดูทำหน้า ง่วงนอน
อยู่ไหน น่าจะมีนะให้ได้รู้มั่งนะ
ตรงนี้มันจะเป็นร้านค้าคล้ายๆร้านค้าสวัสดิการนะ บริการสำหรับผู้ที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นนะครับ เป็นพวกมาม่ากาแฟชุด เป็นโจ๊กบะหมี่ถ้วยนะครับ ไฟแช็ก แล้วก็น้ำปลา น้ำมันพืช รวมไปถึงผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิงนะครับ แล้วก็พลาสเตอร์ปิดแผลนะครับ ก็สามารถที่จะมาหาซื้อที่ร้านค้านี้ได้ ซึ่งบนเขาตะเคียนโง๊ะเนี่ยจะมีอยู่แค่ที่นี้ที่เดียวนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ 8 โมง ก็ได้เวลาที่พวกเราจะ bye bye เขาตะเคียนโง๊ะนะครับ วันนี้ก็คงจากที่นี่ไปนะครับ เก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำดีๆกลับไป แล้วก็คงจะประทับใจไปอีกนานนะครับ หากใครมีเวลาว่าง ผมอยากจะชวนให้มาเที่ยวที่เขาตะเคียนโง๊ะอาจจะมากางเต็นท์ที่นี่ หรืออาจจะหาที่พักใกล้ๆ แล้วขึ้นมาสูดหมอก ขึ้นมาดูวิว ขึ้นมาดูเขาย่า เขาปู่ ทุ่งแสลงหลวง ถ้าหากใครชอบการเดินทางของผม ใครชอบมุมกล้องของผม ก็อย่าลืมติดตามกันไว้ ครั้งหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Place we met, I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye the best. I still feel your ghost inside my chest. No, we didn't learn our lesson. But if you want, can we try again? We don't say goodbye the best.